สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคเกี่ยวกับการดูแล mammillaria นะคะ โดยเฉพาะ carmenae ค่ะ carmenae ก็ถือได้ว่าเป็นไม้ยอดใจเสาะนะคะ เผลอก็เน่าเผลอก็เน่าแต่เรามีเทคนิคมาฝากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวอ้ายหรือ carmenae ก็ตามหัวใจของเขาคือความโปร่งของวัสดุค่ะ นี่ อย่าง carmenae เนี่ย ก่อนเนี้ยจะเห็นว่าวัสดุที่จุ๋มได้ผสมไปลงไปในเนื้อดินเนี่ย 70% คือหินภูเขาไฟค่ะ โอ้ยหลุดมือ ก็คือเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการน้ำมาก นะคะ เขาชอบแห้งๆ โดยเฉพาะในฤดูฝนเนี่ย ถ้าวัสดุโปร่งไม่ต้องเก็บน้ำมากเนี่ย เขาก็จะมีโอกาสรอดสูง แล้วก็เจริญเติบโตได้นะคะ บางท่านก็จะบอกว่า เลี้ยงมานานละไม่เคยเห็นจะรอดเลย เผลอก็เน่าเผลอก็เน่า เป็นเพราะว่าเรายังไม่รู้จักนิสัยจริงๆของเขานะคะ ลองไปปรับเรื่อง วัสดุปลูกให้มีความโปร่ง รดแล้วน้ำไหล ไหลโจ๊กเลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเก็บน้ำไว้มาก อาทิตย์หนึ่งก็มาลดครั้งหนึ่งหรือ 10 วันก็ได้ หรือ 20 วันนางก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ข้อยืนยันที่บอกว่าเขาอยู่ได้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นคามิเน่แดงที่ได้ทำการปาดยอดไว้ คิดว่าถ้าจำไม่ผิดคือหลายเดือนมากนะคะ ก็ไม่มีเวลาก็วางไว้ขอบตะกร้าอย่างนี้แหละ นางก็มีรากให้เรานะคะ แล้วก็เนวดายไม่ตายค่ะ นะคะ อันนี้ทำไว้น่าจะ 3-4 เดือนแล้วนะคะ ก็ยัง มีชีวิตรอดอยู่ สำหรับ ไม้ที่เริ่มแตกกอหรือเริ่มมีขนาดล้นกระถางนะคะ แนะนำให้ทำการเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขานะคะ อย่าแช่ไว้นาน แช่ไว้นานถามว่าจะตายไหมก็ไม่ได้ตายนะคะ แต่ว่าเสียดายช่วงเวลาที่เขาจะ แตกกอเจริญเติบโตให้แบบมีรูปทรงที่สวยงามนะคะในอย่างชุดนี้จุ๋มก็เตรียมเปลี่ยนกระถางเป็น 3 นิ้วละ ก็ เขาจะได้ ปุ๋ยได้ธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์แล้วก็ขึ้นกอใหญ่ให้เราตามเวลานะคะ แต่ถ้าแช่ทิ้งไว้ก็เขาก็จะอยู่แคระแกนแบบนั้น โอเค วันนี้คลิปยาวหน่อยนะคะ ก็วันนี้ก็มีเพียงแต่เท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ